อยู่ใกล้ตาเลยนะคะทุกคนเกือบหัวก็เจอแล้วทุกคน
大家好สวัสดีค่ะทุกคนใบไม้นะคะ วันนี้ใบไม้อยู่ที่เกาะหลีเป๊ะค่ะอ่าสวัสดีค่ะ
อ้าวพูดไทยได้นี่
พูดไทยได้ค่ะ
โอ้ยพี่หัดภาษาจีนตั้งนาน
你好
นี่เฮา
你好
เดินทางไปเกาะหลีเป๊ะครั้งนี้ ใบไม้ขึ้นรถตู้จากหาดใหญ่ไปท่าเรือปากบาลาจังหวัดสตูลค่ะ เวลาเดินทาง สาม ชั่วโมงค่ะ ใบไม้จองรถตู้และตั๋วเรือจากบริษัท Easy หลีเป๊ะค่ะ
ถ้าใครสนใจก็ติดตามได้ด้วยนะคะ
หน้าหน้าแคทเวย์มันเป็นแนวปะการังทั้งหมดเลย
อ๋อ
ตื้นมากปลาการ์ตูนด้วย
ค่ะ
หนูหนูออกไปเล่นน้ำน้ำตื้นแต่หนูต้องเอาชูชีพไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาเขาจะสังเกตพวกเธอกับชูชีพสีส้มๆอ่าว่าเธออยู่ไหนกันถ้าเราไปแต่ตัวเขามองไม่เห็น
ชูชีพ ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เตรียมกระเป๋าเดินทางไปแล้วค่ะ ทุกคน โอเค ตอนนี้เปิดหมอพร้อมค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาที่จอดเรือแล้วค่ะ เช็คอินเสร็จแล้วค่ะ ตรงข้างๆนี้ก็มีขายของกินแล้วก็มีเครื่องอุปกรณ์ด้วยนะคะ ตอนนี้เราถึงทางเข้าท่าเรือ
เส้นทางจากท่าเรือปากบาลาไปเกาะหลีเป๊ะประมาณ หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีค่ะ แวะเกาะตะลูเตา เกาะไข่ บวกเวลาอีกครึ่งชั่วโมงค่ะ
โอ้วันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวก็เยอะด้วยนะคะ ข้างหลังข้างหน้า ตอนนี้เราจะขึ้นเรือแล้วก็ต้องสแกนบัตรขอบคุณค่ะ บัตรบัตรประชาชน ขอบคุณค่ะ ร้อนมาก ตอนนี้เราลงเรือแล้วค่ะ ใบไม้อยู่ที่เกาะตาลูเตาค่ะ เรามาเดินเที่ยวว่าที่นี่มีอะไรบ้างนะคะ
จากท่าเรือไปเกาะตะลูเตาเวลาเดินทางประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ
เราลงมาที่นี่พัก ยี่สิบ นาทีค่ะ เราไปถ่ายรูปกันนะคะ ถึงแล้วค่ะ แล้วก็รอบๆทะเลก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่ๆค่ะ ทรายที่นี่ละเอียดมากเลยค่ะ เป็นทรายสีขาวๆค่ะ ตรงนี้ และก็จะมีเรือมาเรื่อยๆค่ะ รู้สึกอะเดินมาที่นี่ก็ได้มีบรรยากาศชิลๆเงียบๆผ่อนคลายนะคะ ที่นี่มีศาลเจ้าพ่อตะลูเตานะคะตอนนี้อยู่เกาะเกาะไข่ แต่เดินยากค่ะ เพราะว่ามีทรายเดินไปตรงนู้นยาก ก็เลยบางคนเขาไม่อยากเดินค่ะ
ปกติมันเดินลงมาถึงหัวหาดนะ ไม่แต่คนที่คนที่มาครั้งเดียวก็ขาดทุนไปต้องมาอีกรอบ
ตอนนี้จากเกาะไข่ไปถึงเกาะหลีเป๊ะยังมีอีก สามสิบนาทีค่ะ เรานั่งต่อกันนะคะถึงเกาะหลีเป๊ะแล้วค่ะ Go go ตอนนี้ลงเรือแล้วค่ะเราจะไป รีสอร์ทกันนะคะ ตอนนี้ใบไม้อยู่บนรถแท็กซี่ค่ะแล้วก็รถแท็กซี่กำลังจะพาไปเราถึงแล้วเหรอเอาเร็วมากเลย
ใบไม้พักที่เกตสเวรีสอร์ทค่ะอยู่ฝั่งชายหาดซันไรส์ค่ะมีปะการังสวยๆเยอะมากเลยค่ะตอนเช้าๆได้เจอพระอาทิตย์ขึ้นถ้าใครสนใจดำน้ำแนะนำหาดซันไรส์นะคะ
ห้องจะเป็นสไตล์เป็นแบบนี้ค่ะ เดินเข้าไป ข้างในเป็นแบบนี้มีพัดลม แล้วก็ไม่มีแอร์ค่ะ แล้วก็มีมุ้งอยู่ที่นี่ค่ะ นี่ก็จะมีเสื่อที่เป็น บังกระจกค่ะบังประตูกระจกไม่ให้ดูข้างในค่ะ ตรงนี้เป็นไม้แล้วก็นี้เป็นปุ่มเปิดปิด ไฟตรงนี้ค่ะมองไปข้างบนนะคะหลังคาก็จะเป็นทำแต่งเป็นหญ้าแบบนี้ค่ะถ้าเดินไปข้างใน ห้องน้ำก็จะมีนี่ม่าน แล้วก็ เป็นห้องน้ำค่ะ นี่ เป็นแบบนี้ ไม่รู้ทุกคนชอบบรรยากาศแบบง่ายๆเรียบๆแบบนี้ไหมคะคอมเมนต์ได้ด้วยนะคะ
นี่คือหอยเหรอ หอย โอ้หอย ทุกคนน้ำใสมากเลยนะคะ มีปลาด้วยปลาชัดๆเลยค่ะ อันที่ดำๆที่ทุกคนเห็นก็จะเป็นปะการังเลยค่ะ และตื้นมากเลยนะคะอยู่ตรงหัวเข่าอย่างเดียวค่ะ เมื่อกี้เนี่ยใบไม้ไป อันนี้ไม่ใช่เรียกดำน้ำนะใส่แว่นตาแล้วก็ดูดูในน้ำข้างในโอ้เจอของเยอะมากเลย แล้วเวลา แล้วเวลาเจอเจอปลาเยอะๆอ่ะโอ้โห ว่ายไปว่ายมา ทักทายทุก ทุกตัวนี่หาวนี่หาวนี่หาวตาจะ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 หาวอยู่ใกล้ตาเลยนะคะทุกคนอยู่ใกล้ตา ใกล้ตา ก็ก็เจอแล้ว ก็หัวก็เจอแล้วทุกคน สี่ทุ่ม ข้างนอกมีพายุเข้ามาค่ะ ท้องฟ้าร้อง ดังมากเลยตอนนี้ใบไม้อยู่ที่บ้านไม้ค่ะรู้สึกว่าปลูก ปลูกบ้านไม้ก็เก่งด้วยนะคะ ไม่มีน้ำเข้ามาเลยค่ะ ข้างบนโอ้อยู่ แบบนี้ รู้สึกเย็นๆนะคะตอนกลางคืน
ตอนนี้เป็นตอนเช้าเจ็ดโมงเช้าค่ะ เดินออกมาจากโรงแรมแล้วที่นี่ก็จะมีคนก็อยู่อยู่บ้านเป็นที่นี่ด้วยนะคะ เดินออกมาแล้วถนนคนเดินใกล้มากเลยนะคะ ตัวนี้ ที่นี่อ่ะนอกจากมีรถแท็กซี่แล้วก็ยังมีเรือแท็กซี่ด้วยนะคะ ที่นี่รถแท็กซี่อ่ะ หนึ่งหัวห้าสิบบาทค่ะ ถ้าเป็นเรือแท็กซี่ใบไม้เห็นป้ายเป็นคนละหนึ่งร้อยนะ หมูปิ้ง แล้วก็มีร้าน ขาย ขนม แล้วก็ร้านอาหารด้วยนะคะ ตรงนี้ก็มีโรงแรมด้วย ใบไม้รู้สึกว่าราคาอาหารที่นี่ก็โอเคอยู่นะคะ แล้วเมื่อวานใบไม้กิน โรตีใส่ใส่กล้วย ราคา สามสิบบาท รู้สึกโอเคก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยแล้วก็มีไก่กับลูกชิ้นเส้นเล็ก หนึ่งชามเยอะนะคะเจ็ดสิบบาทรู้สึกก็ยังโอเคอยู่นะคะอืมที่นี่บางคนก็บอกว่า เพราะว่าเป็นอยู่ในเกาะ ราคาก็จะสูงนิดหน่อยแต่ใบไม้ก็เข้าใจนะคะเพราะว่าที่นี่อ่ะ ขาของเข้ามาก็ยากมาก แล้วร้านนี้อ่ะเป็นร้านที่ขายผักค่ะ มีกล้วย มีผัก ผลไม้ผลไม้กิโลกรัมละห้าสิบบาทตรงนี้ แตงโมกิโลกรัมหกสิบบาท ว่าขายเยอะนะคะ อีกจุดหนึ่งที่ใบไม้รู้สึกรู้สึกน่าสนใจมากๆก็คือตู้ เอ ที เอ็ม ค่ะที่นี่มีตู้ เอ ที เอ็ม นะคะตอนแรกคิดว่าไม่มีแต่มีนะคะและก็ไม่น้อยด้วยนะคะตรงนี้มีจุดหนึ่งแล้วเมื่อกี้เดินมาก็มีอันหนึ่งแล้วแถวนี้อ่ะถนนแถวนี้อ่ะเมื่อวานใบไม้มาเจอกรุงศรี กรุงศรีทุกทุกทุกอันเลยค่ะแป๊บเดียวใบไม้ก็จะไปร่วมกิจกรรมเป็นที่เกี่ยวกับดำน้ำแล้วก็ล่องเรือค่ะเป็นแพ็กเกจ ช่วงเช้าค่ะจากเก้าโมงเช้าถึง สองโมงเย็นค่ะท่องเที่ยวแพ็กเกจนี้เป็นราคาหกร้อยบาทค่ะใบไม้จองที่โรงแรมค่ะโอเคเราไปกันค่ะ再见不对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 เราไปกันนะคะโกโก้ พี่เป็นกดเกาะคนที่พี่เป็นคนเกาะหลีเป๊ะเหรอคะเนาะเกาะหลีเป๊ะ รอบๆชายหาดทะเลก็มี โรงแรมหลายบรรยากาศด้วยนะคะ ถ้าทุกคนสนใจอ่ะ ก็ สามารถเลือกโรงแรมอยู่ตรงแถวแถวทะเล บรรยากาศก็ดีด้วย วันนี้เรามีดำน้ำสี่จุดนะคะใบไม้ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ที่เอากล้องถ่ายรูปดำน้ำได้ก็เลยรู้สึกเสียดายมากเลย ไม่ได้ให้เพื่อนๆดู ข้างล่างค่ะ
ดำน้ำอีกที่หนึ่งแล้วก็ไปทานข้าวก่อน
ค่ะ
เสร็จจากทานข้าวก็ไปดำน้ำอีกที่หนึ่งต่อ
ค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ ข้างล่างมี มีปลาฝูงเลยนะคะ มีปลาเยอะๆมากเลย ตรงนู้น ตอนนี้เราถึงเกาะลาวีแล้วค่ะ แล้วก็พี่เขามีให้ อาหารเที่ยงด้วยค่ะ จุดนี้เราจะมาพักหนึ่งชั่วโมงค่ะ ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงครึ่ง แล้วเที่ยงครึ่งเราก็จะไปขึ้นขึ้นเรือค่ะ ไข่ดาวข้าวเปล่า แล้วก็มีอันนี้ มาที่นี่กินข้าวมีบรรยากาศมากๆเลยค่ะ ได้ฟังคลื่นขึ้นลงแล้วก็มีอาหารตรงนี้ด้วย เย้ หิวมากเลย วันนี้ไปเล่นน้ำทั้งวันเลยค่ะ เหมือนออกกำลังกายหนักๆมากเลยค่ะ ทุกคน รู้สึกคุ้มมาก คุ้มมาก มาท่องเที่ยวครั้งนี้คุ้มสุดๆเลยค่ะ โอ้อากาศเริ่มดีขึ้นแล้วนะ แดดแรงมาก ท่องเที่ยวที่นี่ มีสัญญาณ ตลอดเลยนะคะ ที่นี่ทะเลใสมากค่ะ โอ้ ใสๆเลยค่ะ รอบๆนี้เป็นเกาะป่าไม้ ตอนนี้ใบไม้ก็เตรียมของเสร็จแล้วค่ะ ก็จะเตรียมออกออกจากโรงแรมแล้วค่ะ เรือของใบไม้มา สิบเอ็ดโมงครึ่งค่ะ ก็เลย ประมาณออกจากนี่ สิบเอ็ดโมงแล้วก็ไปที่ท่าเรือค่ะ แล้วเราก็จะ นั่งเรือ แล้วก็ออกจากเกาะหลีเป๊ะแล้วค่ะ รู้สึกดีใจได้ที่มาที่เกาะหลีเป๊ะแล้วก็ตรงนี้อ่ะเป็นหาด Sunrise ที่พระอาทิตย์ขึ้นมาได้ชมบรรยากาศที่พระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็บรรยากาศสดใสของน้ำทะเลค่ะก็รู้สึกนานๆได้มีทีหนึ่งพักผ่อนใจด้วยแล้วก็มาท่องเที่ยวด้วยคนเดียวแล้วก็ตามใจตัวเองทำอะไรก็อยากทำอะไรอยากพักผ่อนก็ทำก็พักผ่อนด้วยรู้สึกดีมากเลยเย้นั่งเรือแล้วค่ะ ตอนนี้ถึงท่าเรือแล้วค่ะ
สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ
ค่ะ แป๊บเดียวบ่ายโมงสามสิบนาทีจะไปนั่งรถตู้ไปสนามบินค่ะ แถวแถวนี้ก็มีบริษัทที่จองตั๋วก็เยอะด้วยนะคะ ใบไม้จองตั๋วจาก Easy ดีเปะค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นนั่งรถกันนะคะ เดี๋ยวมาแล้ว ถึงแล้ว จากนี่ไปสนามบินนานไหมคะ
อ่าประมาณชั่วโมงสี่สิบครับ
ตอนนี้ใบไม้ก็ถึงสนามบินหาดใหญ่แล้วค่ะ คลิปก็ถึงตรงนี้แล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องใบไม้ด้วยนะคะแชร์ให้เพื่อนๆที่ชอบความสุขชอบอาหาร แล้วก็ชอบท่องเที่ยวด้วยใบไม้มี Facebook กับ ไอ จี อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ เราเจอกันคลิปต่อไปค่ะ 再见。